ทหารชายแดนไทยเขมรหลังจากที่รบกันเนี่ย เชื่อป่ะว่าดิฉันโดนว่า เพราะว่ามันมีข่าวลือ แล้วข่าวที่แบบคนนู้นคนนี้เอาไปพูดกันว่า ทหารไทยอะไม่สู้ ทหารไทยจะยกแผ่นดินไทยให้เขมร ทหารไทยแบบว่าสู้เขมรไม่ได้ ทหารเขมรเก่งอะไรอย่างเงี้ย ฉันออกมาบอกเลยว่าไทยรบเก่งกว่าเยอะ แล้วตาควายกับตาเมือนธมเนี่ย ไทยชนะนะคะ ถ้าไม่หยุดยิงเนี่ย เกลี้ยงแน่ ไม่มีใครเชื่อฉัน ฉันตื่นมาคนไทยด้วยกันนี่แหละด่าฉัน <laughs> ก็คือประมาณว่าเขาไปฟังคนอื่นไงพูดไงแบบนักวิชาการนักวิชาเกินเยอะมาก คือบางทีเนี่ยนักวิชาการเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้แบบได้รับความไว้วางใจจากทหารเนี่ยให้เข้าไปในฐานต่างๆ ฉันได้รับความไว้วางใจ แต่ฉันก็ไม่ถ่ายรูปไม่อะไรนะในฐานทหาร เพราะว่าถือว่าเป็นความลับ แล้วก็จะได้แบบเอาออกมาแบบ คือจะเป็นคำพูดว่าโอเค ฐานปืนใหญ่ฉันยังได้เข้าไปเลย แต่ฉันไม่เอาออกมาพูด แล้วฉันก็ไม่ได้ถ่ายรูปไง ทีนี้เวลาฉันพูดว่าฉันไปเห็นกับตามานะ บางคนไม่เชื่อจ้ะ ฉันไปนะจ๊ะ เดินล้ำจนไปถึงแบบชายแดนเขมรนู่นแบบ แบบเลยไปเป็นกิโลอะเออ มีคนถามว่าแกออกไปได้ไง ไม่โดนจับไม่โดนยิงเหรอ ฉันมีเทคนิค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนะ ของปราสาทตาเมือนธมปีห้าสี่ ว่าฝั่งเขมรเนี่ย หลังจากรบกันเสร็จแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง พูดง่ายๆว่าช่วงนั้นเนี่ย ทหารไม่ว่าจะมาเฝ้าปราสาทเนี่ย เขาจะรู้สึกเซ็งกับการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมมาก นักท่องเที่ยวเขมรนะ ก็ไม่มีระเบียบเสียงดัง ร้องเพลงโวยวาย แต่ยังคิดว่ามันมีการร้องเพลงชาติด้วยแหละ แต่พวกนี้ไม่รู้ว่าเพลงอะไรไง เพราะว่าเขาไม่รู้จักเพลงชาติเขมรไง นึกออกปะ เออ แต่ว่ายุคนั้นเนี่ย ช่วงนั้นน่ะ มือถือหรือคลิปโซเชียลมันยังไม่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันไง ฝั่งเขมรจ้าเธอ มีทั้งๆที่เป็นฐานทหารนะเธอ มีการแบบว่าเก็บ เก็บตังค์ให้ทหาร แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย เขมรเนี่ยมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกับอาวุธ ถ่ายรูปกับบังเกอร์ ตรงนั้นเป็นฐานทหารนะ แล้วศพเนี่ย ตอนช่วงที่มีการสู้รบกันไทยเขมรปีห้าสี่อ่ะ โอ้โห ศพเกลื่อนมากเธอ แล้วเธอดู มีการแบบเซลฟี่ถ่ายรูปแล้วแบบสนุกสนานมาก ทหารเขมรก็แบบกินของดื่มของมึนเมาแบบมีความสุข ซึ่ง ซึ่งทหารไทยเราไม่มีนะ ทหารไทยเรามีระเบียบนะ เวลาที่นักท่องเที่ยวเราขึ้นไปเขาจะมาบอกกล่าวแล้วทำอะไรทุกอย่างมีระเบียบเป๊ะเลยนะ แล้วแบบฝั่งนู้นเหมือนกับว่าเขาจะแบบเฉลิมฉลองกัน คือตอนนั้นเนี่ยรอขึ้นศาลโลก เขาคงคิดหรอกว่าศาลโลกจะตัดสินเข้าข้างเขา คือตัดสินเรื่องพื้นที่รอบพระวิหาร คือเขายื่น แผนที่หนึ่งต่อสองแสนน่ะ ไปใช่ป่ะ เออ แผนที่ annex อ่ะ เขายื่นไป ทีนี้เขาคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าเขาชนะนี่ก็คือแบบ โอ้โห เกาะกูดก็เป็นของเขา เส้นแบ่งแล้วก็แบบ ทางทะเลแล้วก็อะไรๆก็ของเขา คือเขาชนะแบบสบายๆ ตอนรบกันนะเธอ ศพเกลื่อนป่าขอโทษ ถ้าไม่หยุดยิงนะเธอ ถ้าไม่เจรจาหยุดยิงนะป้านเนี้ย หมดกองทัพ ฉันขอบอก แต่เรื่องของตาเมือนธมเนี่ย ฉันจะไม่ค่อยรู้เท่าตาควาย ตาควายจะรู้ละเอียดยิบกว่าเยอะ เพราะว่า มันมีการสับเปลี่ยนกำลัง แล้วก็ ของตาควายเนี่ย ก็จะแบบค่อนข้างบู๊ดุเดือดท่ามกลางความมืด อืม ของตาเมือนธมที่เป็นคลิปเห็นไหม ก็สู้กันแหลกลานเนี่ย ก็คือฉันอยากจะบอกว่าพอเวลาฉันบอกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วยุคนั้นเนี่ย ผบทบคือลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา คนก็จะแบบบอกว่าฉันว่าเนี่ย เข้าข้างประยุทธ์ แต่จริงๆเธอ ฝั่งเขมรนี่คือมั่วตัวมาก แล้วทหารเขมรก็ไม่ได้แต่งตัวมีระเบียบอย่างที่คลิปในปัจจุบันนะไม่รู้มันแกล้งแต่งหรือเปล่านะ เสื้อสารพัดสี ฉันเคยแบบไปไปลักๆเสื้อมาแล้วถามว่าอันนี้เสื้อทำไมเป็นคนละสี อ๋อ อันนี้จีนให้ อันนี้ <laughs> อันนี้ชาตินั้นให้เกาหลีหรือเวียดนามอะไรประมาณนี้ให้ มีการบริจาคเสื้อกันให้กับทหารเขมร แล้วก็แบบสีไม่เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ฉันปลื้มใจมากที่ทหารเขมรเนี่ยใส่เสื้อสีเหมือนกัน เออ คือฉันอยากจะบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ย ทางปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างแบบดีอกดีใจเต้นรำฟ้อนเหมือนกำลังเฉลิมฉลองว่าตัวเองจะได้ปราสาททีเนี้ย เขาต้องขึ้นมาทางฝั่งเขมรเนี่ย บันไดเนี่ยสูงห้าเมตรเลยนะแล้วก็ก่อนที่เขาจะขึ้นมาตรงฐานตรงนั้นน่ะตรงต้นไม้อ่ะเออที่เดี๋ยวนี้เอาสแลนกั้นน่ะก็คือว่าค่อนข้างที่จะแบบต้องเดินขึ้นน่ะต้องเดินขึ้นเหมือนกับเดินเดินขึ้นเดินขึ้นภูเขาอย่างเงี้ย เรากับยุทธศาสตร์ดีกว่าเยอะเพราะว่าเราอยู่สูงกว่าไง อือเออคลิปเหล่านี้เนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนถ่ายนะเธอเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยถูกห้ามไม่ให้ไปฝั่งเขมรตรงนู้นไงหมายถึงว่าตรงฐานทหารนะ แต่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติไปได้ส่วนแต่ตัวฉันน่ะเดินสามารถที่จะเดินเนี่ยเดินผ่านต้นไม้สองต้นแล้วไปถ่ายรูปตรงบริเวณที่เรียกว่าเขมรได้เลยตรงป่าตรงนั้นน่ะที่เลยออกไปหน่อยหนึ่งฉันเดินได้แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพวก ตำรวจตชดหรืออะไรอย่างเงี้ยไว้ไงเพราะว่า ก็คือ เอาไว้บอกกับผู้คนว่าเฮ้ยฉันไปชายแดนมาจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือฐานที่ไม่มีอาวุธของทหารไทยแล้วก็ไม่เป็นบังเกอร์หรือเป็นฐานของทหารไทยคือฉันจะไม่ถ่ายเลย คือฉันไปเยี่ยมแต่ฉันจะไม่ถ่ายเพราะทหารไทยเนี่ยขอไว้อันนี้มีระเบียบแต่อันนี้คือ ถ่ายรูปได้สบายมาก เหมือนมันกะว่ามันต้องชนะศาลโลกแน่ๆแล้วไม่ต้องรบกับไทยได้แผ่นดินไปเนียนๆแต่โชคดีที่ศาลโลกเนี่ยตัดสินว่า ตัดสินให้เหมือนไม่ได้ตัดสินว่า คือเขาขอยืนยันคำตัดสินเดิม สองพันห้าร้อยห้า ที่บอกว่าเอาแค่ตัวปราสาทพื้นที่รอบนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็แผนที่เนี่ยก็เลยแบบว่ากลายเป็นแบบ กลายเป็นแผนที่ที่ทางศาลโลกไม่ยอมรับ เนี่ยเราก็ ตอนช่วงนั้นน่ะทหารไทยเครียดนะเธอ สองปีที่ฉันไปเยี่ยมเนี่ยคือเครียดมาก คือกำลังกลัวว่าศาลโลกจะเข้าข้างเขมร ถ้าเกิดเข้าข้างเขมรเนี่ย ยังไงไทยก็ต้องรบกับเขมร แล้วไทยรบกับเขมร เขมรจะมีชาติอื่นมาช่วยเนี่ย มากมายก่ายกองไทยต้องรบกับกี่ชาติเนี่ย เออเขาเครียดกัน ฉันก็เครียด ทั้งฝั่งเขมร อู้ดีอกดีใจ เต้นรำชัยโยโหฮิวมีความสุข ก็คือแบบช่วงสองปีนี้เขมรมีความสุขมาก เหมือนประมาณว่ากำลังจะได้แผ่นดินไทยยังไงเลย แล้วก็คือเหตุการณ์ผ่านมาทั้งหมด สิบสี่ ปี ปีนี้ปีที่ สิบสี่ สิบสี่ ฉันก็ยังสงสัยว่าทำไม มันไม่รบกันตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่ศาลโลกตัดสินเรียบร้อยแล้ว เขมรน่าจะเปิดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้ารบกันตั้งแต่ตอนนั้น ไทยได้เปรียบไทยชนะ ประกาศชัยชนะได้เลย ไม่มีใครแบบมาครอบครองแผ่นดินเราได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วนี่ สิบสี่ ปีผ่านไป มันเหมือนกับทิ้งเวลาไว้นานมากเลยอะ แล้วค่อยมาเกรียนมาห้าวเป้งมาอะไรใส่เรา แต่ฉันก็ยังยืนยันนะว่าไทยรบเก่งกว่าเขมร อืม ทหารไทยเราเก่งกว่าแน่นอน ไอ้เรื่องความอึดความถึกหรืออะไรเขมรมีแต่มันไม่มีระเบียบอะเธอ มันไม่มีระเบียบ อืม อันนี้ก็คือฉันได้นำคลิปมาจากฝั่ง เอ่อ เขมรปี ห้าสี่ ให้พวกเธอได้ดูนะ เหมือนกับเราย้อนเวลาในอดีตว่า เฮ้ย ถ้ารบกันอีกเนี่ย เออ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฝั่งกัมพูชา ฉันยืนยันนะ ทหารไทยเราสูงใหญ่ เขมรตัวเล็กนิดเดียว ถ้ามือเปล่านะ ฉันยังสู้ได้เลย ตัวเล็กๆผอมๆอ่ะ มันจะมีผอมกับเทิดคืออ้วน อืม ยังไงเนี่ยเราก็ได้เปรียบ ฉันมั่นใจว่าทหารไทยถ้ารบจริงเนี่ย ไม่แพ้หรอก ตีได้ยันถึงพนมเปญเลย